สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีส่งมอบรถหนึ่งคันนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะคะ ลูกค้าชื่อคุณอะไรคะ
สุธาวีค่ะ
ค่ะ อยู่จังหวัดอะไรคะ
ปาจีนค่ะ
อยู่ปราจีนนะคะ แล้วก็วันนี้รับรถรุ่นอะไรเอ่ย
ซีรีส์
X Series 4 ประตูยกสูงนะคะ
จ้ะ
แล้วก็เจอพี่กุ๊กไก่ที่ช่องทางไหนคะ
ในเพจ
ในเพจนะคะ
ISUZU
ค่ะ แล้วก็ทำไมเลือกที่จะติดต่อพี่มาคะ
ก็เห็นแบบว่าเขาแชร์
เห็นเขาแชร์ออกมาเยอะใช่ไหมคะ
ใช่
การบริการดีไหมคะ
ดีค่ะ
การบริการดีแล้วก็สัญญาผ่านง่ายไหม
ผ่านง่าย
สัญญาผ่านง่ายนะคะ แล้วก็บริการส่งรถถึงที่เลยนะคะแล้วก็บริการเคลมสัญญาให้ถึงบ้านเลยนะคะ
ที่ ใช่
วันนี้ลูกค้ารับรถใหม่ไปนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะขับขี่ปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางเลยนะคะ ขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่เลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปส่งมอบรถลูกค้าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ